รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนให้คนไทยเปิดโลกการเรียนรู้โดย ซีเอ็ด เลิร์นนิ่ง เซ็นเตอร์
ครึ่งปีผ่านไปใครกำลังเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาผ่อนคลายด้วยหนังสือสวยๆสองเล่มนี้ที่จะชวนคุณไปพักผ่อนเอนกายสบายใจด้วยกันค่ะเริ่มกันด้วยหนังสือท่องเที่ยวที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจไปกับทุกเรื่องราวใน Portland The City The People ใครที่คิดถึงผลงานรสละมุนของสาวอุ้มสิริยากรพุกเวศมาร์ควอดรับรองไม่ผิดหวังค่ะเพราะเธอจะพาเราลัดเลาะไปทุกซอกทุกมุมของพอร์ตแลนด์เมืองที่ติดอันดับเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลก บางก็ว่าเป็นเมืองสีเขียว เมืองฮิปสเตอร์ เมืองกาแฟ เมืองเบียร์ และเมืองอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย อะไรทำให้เมืองนี้มีดีขนาดนั้น ผู้เขียนได้พาเราไปสัมผัสและรู้จักเมืองผ่านทัศนะของผู้คนหลากหลายอาชีพ จนได้ข้อสรุปของตัวเองว่า เพราะคนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ คนที่หลีกหนีจากเมืองใหญ่แสนวุ่นวายที่อื่นๆ แล้วมาสร้างสังคมใหม่ในอุดมคติร่วมกัน พวกเขาเลือกพอร์ตแลนด์เพราะธรรมชาติที่สวยงาม ค่าครองชีพที่ไม่แพงเกินไป หันหน้าไปทางไหนก็เจอคนที่ล้วนคิดต่าง แต่มาอยู่ร่วมกันได้ แล้วลงมือทำสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ที่อื่น แต่เกิดขึ้นและได้รับการสนับสนุนที่นี่ ฟังแบบนี้แล้วใครอยากสัมผัสเมืองอุ่นๆ กลุ่นด้วยแรงบันดาลใจแบบนี้ ถ้าไม่ได้ไปด้วยตัวเองก็ต้องหาเล่มนี้มาอ่านกันแล้วค่ะ หนังสืออีกเล่มที่นอกจากจะพาคุณเดินทางแล้วยังชวนไปสัมผัสแรงบันดาลใจจากคนที่ได้ทำในสิ่งที่รักกับ Sleep Tight Wake Bright นอนสดชื่นตื่นสดใสเล่มนี้ค่ะ โดยเขาได้รวบรวม สิบเอ็ด ที่พักจากหลายๆภาคในเมืองไทย มาให้เราได้เลือกพักผ่อนด้วยคอนเซปต์ที่พักที่จะพาเรานอนหลับฝันดีแล้วตื่นมาสดชื่นกับอาหารเช้ามื้ออร่อย ด้วยความสร้างสรรค์ที่พักของแต่ละแห่งจากหัวใจที่ได้ทำในสิ่งที่รักอย่างที่อาทิตย์ธาราบ้านพักหลับสบายที่ทุกหลังถูกออกแบบให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติ จุดเริ่มต้นมาจากเป็นบ้านพักส่วนตัว แล้วอยากแบ่งปันให้คนมาพักผ่อนบ้าง อยากให้คนทำงานหนักได้เจอธรรมชาติ คนกรุงเทพได้เจอคนต่างจังหวัด เขาจะได้ไม่ลืมว่ายังมีน้ำใจอยู่ทั่วทุกแห่งในประเทศ ตื่นเช้ามาได้ทานอาหารเช้าบนโต๊ะไม้ที่ไม่คุ้นเคย แต่รสชาติเหมือนรสมือคุณแม่ที่บ้าน หรือถ้าใครได้ไปเชียงใหม่ชอบดอกไม้และที่พักสุดผ่อนคลาย ก็มีชิคเทอร์ตี้ไนน์ให้ไปเยี่ยม ซึ่งที่นี่เน้นการก่อสร้างแบบทันสมัย แต่วัสดุสุดลูกทุ่ง ส่วนอาหารเช้าเป็นแบบ local ที่ไปคัดสรรอาหารพื้นเมืองมาจากร้านเด็ดเพื่อเสิร์ฟลูกค้าถึงโต๊ะเลยค่ะ และกลับมาเติมแรงบันดาลใจไปกับตัวหนังสือได้ใหม่ในอ่านเข้าเส้นเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ